กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ผม Shaks Studio Gaming นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox นะผมอยู่กับ map obby obby นะครับผม โอเคเดี๋ยวเป็น map กระโดดที่บอกว่าสร้างสรรค์นะผมยากๆยากเลยนี่ก็จะมาเล่นกับ K E R S หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับผมเป็นชื่อชื่อน้องผมนะครับผมก็ทำช่องเหมือนกันนะผม ไปเริ่มกันเลย ติดตามด้วยนะผม ก็ไม่รู้ ไอ้แบงค์มันเข้าไปเล่นไหมเนี่ย ไอ้แบงค์ด้วยเข้าไปเล่นด้วย บึ๊บบึ๊บบึ๊บ ตามมาตามมา โอเคไม่รอครับผมเริ่มเลย โอ้โหแมปเยอะมาก เข้ามาเร็วดิ ว้าวผ่านมาแล้ว โอเคเริ่มไปต่อ โอ้ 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 ไปลุยโลด นี่ครับผมโอเค starting อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยนี่ครับผม ปึ๊บ อ้าว เพื่อ โอเคเราผ่านมาแล้วนะครับผม อ๋อ แต่ว่าน้องมาช้ามากนะผม นี่ เป็นไงโหดเกิน ได้แล้วโอเคทุกคนไป โอเค ลุยแรงหักดักไป โหภาษาไม่ ไปทุกคน จึ๊บนี่ขนาดไปช้าๆเนี่ยเนี่ยทุกคน ว้า ว้า นี่ทุกคนไม่เล่นก็ออกไปปะ ที่เขาทุกคนผ่านแล้วเย้ ลุยต่อ เล่นไม่หมดแมปได้เลยก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะแบบมันเยอะจริง เอื้อเอามามา เอา คนทุกคน ตาสุดท้ายก้าวที่สองชนะเออรอดไปแล้ว นี่ไปกันเลย ตอนนี้ผมเพื่อนผมก็มาช้ามากเลยนะอยู่ไหนแล้วเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวขอดูเพื่อนก่อนนึง นี่ผม เจ จี บี นี่ผมเสื้อเขียว แอดได้ เจ จี บี หนึ่งเก้าหนึ่งในใน Roblox ถ้าอยากเล่น เออฟืบฟืบฟืบว้าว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  จี๊บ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 เอ๊ะไงล่ะ กดบั๊กมาให้เลย จี๊บอืมอืมอืม อืม อืม ไม่ล่วง พี่แบงค์ เนี่ยผมแบงค์มาช้ามาหลังเรานะ เห็นไหมเครื่องเขียว เอาแบงค์ไปไหนแล้ว แบงค์ เฮ้ยทำไมอยู่ เอา หืม นี่ผ่านแล้ว เดี๋ยวก่อน หืม มันข้ามด่านไม่ได้เหรอ ผู้ด่านเยอะมาก อืม ผ่านไปอีกอย่าง ลงอย่างสันติภาพ ลง บึด บึดจำบึดอ่ะ บล็อกชอย ปึ๊บ นี่ได้แล้ว ได้ฐานแล้วเพื่อน อ้าวเพื่อนตก เพื่อนไปนู่นแล้ว เพื่อน เพื่อนอาจจะดูไกลกว่าเราแต่ตามจริงยังไม่ถึงนะผม นี่เพื่อนต้องวนไปนู่นมานี่ โอ้โห ทุกคนหิวบล็อกช้อยว่ะ อ้าว อ๋อ เอื้อ ซูมไกลแป๊บ ฉี เฮ้ย ทุกคน ผ่านแล้วก็จะผ่านได้เหน็ดเหนื่อยมาก ไอ้ด่านเวน เอื้อตายตาย อู้ยากว่ะด่านนี้ เย้ผ่านแล้ว ด่านเวน อุ้ย มันมันบั๊กนะผมมันโดดมาเลย นี่ เอื้อด่านอาหารหมา โอเคอีกด่านเดียวก็จะไปแล้วนะทุกคน บีบ บีบ ไปแล้วทุกคนยอดเหนื่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับชอบกดไลค์ชอบกดติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ Shaks Studio Gaming ด้วยครับบ๊ายบาย